สึนามิเรียกหาสึนามิ โลกถึงกาลวิกฤตจะล่มสลาย มวลมนุษย์ทั้งโลกจะมอดมลาย อารยธรรมวอดวายวูบดับวับ อานนหนุนดินดานสถานสะเทือน สะบัดตัวพลิกเคลื่อนขยื่นขยับ ปวงทาสทั้งหลายถล่มทับ พังทลายไปกับกาลเวลา โอ้ว่าอาทิตย์อุทัยสมัย ลูกอาทิตย์อุทัยเท่าทบล่า ปัทภีพิโรธปไลนภา โอว่าอนิจจาชีวามนุษย์ ยิ่งเจริญยิ่งจะร่วงกันนั้นหรือ ยิ่งจะยื้อยิ่งจะเร่งให้โลกหยุด ยิ่งสูงส่งเท่าไรยิ่งใกล้สุด หรือดาวโลกใกล้จะหลุดลงหลุมดำ สึนามิเรียกหาสึนามิ ทุกชีวิตทุกวัยเหมือนใกล้ค่ำ มาเถิดมิตรเผชิญหน้าชะตากรรม ร่วมเช็ดน้ำตาช่วยด้วยน้ำมิตร ส่งใจสู่ใจเพื่อน เมื่อเพื่อนพบเราทุกข์ด้วย สึนามิสิมามวย มหาภัยพระธรณี น้ำใต้เป็นน้ำตา มาท่วมฟ้าท่วมทาตรี น้ำใจหลั่งใยดี นี้มีค่ามหาศาล เกินคำขอบ คุณให้แลเกินใดจักบันดาล ภูเพชรภูเก็ตตระการประมวลใจ มากราบใจ
ซาบซึ้งมากๆนะคะ Yuki ลูซิเฟอร์นะคะ แล้วก็น้องๆนะคะจากโรงเรียน เทศบาลปลูกปัญญาในพระอุปถัมภ์นะคะ
ในพระอุปถัมภ์นะครับ
ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่าน แล้วก็พ่อแม่พี่น้องชาวภูเก็ตนะคะ ขอเรียน